เพื่อนๆ เดี๋ยวพาบัดดี้แว้นก่อนนะคะ ไป พาบัดดี้แว้นหน่อยนะคะ ไปค่ะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ พาบัดดี้แว้นก่อน เลี้ยวก่อนนะ เอามาและบ่แม่ แน่เป็นหยัง โอ้บอกค่ะ โอ้ พาบัดดี้แว้นก่อนนะคะ พี่ๆ พาบัดดี้แว้นก่อน เกาะดีๆนะลูก เกาะดีๆ ไป
โอ้โห
ทำไมตา ทำไมคะตา พาบัดดี้แว้นก่อนนะคะ อุ๊ย สนุกละสิ หืม หนุกหนานใช่ไหม แว้นไป แว้นไป เดี๋ยวเลี้ยวเนาะ แม่จับกล้องอันตราย เลี้ยวก่อน อืด ไปดูข้างหน้า ดูข้างหน้า เลี้ยวเนาะ อืบ อุ๊บ ว้า โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะ เบบี บัดดี้ ดีครับ ดีครับ ดี ดูใครอ่ะ ดูใคร ดูใคร พอแค่นี้ก่อนนะ นะครับ ถือกล้องมือเดียวเนาะ โอเค ไป แม่จอดรถก่อน อืด มาลุกมา มาครับ มาหาแม่มา ดีครับ เข้าบ้านละลูก แค่นี้ก่อนเนาะ มาลูกเนาะ แค่นี้พอนะ แว้นแค่นี้พอนะลูกเนาะ ครับ ครับ นี่นี่นี่ น้องดี น้องดี อุ๊ย อุ๊ย มองหาอะไรเนาะ มองหาอะไรเนาะ ฮะ สำรวจอะไรเนาะ สำรวจอะไร พอละ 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 โอ๊ย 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 จักรยาน เอ๊ะ เอ๊ะ ไว้ สำรวจอะไรเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไว้ สำรวจอะไรเนาะ มา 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 stop ก่อนนะคะ stop ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาเด็กน้อยลงจักรยานก่อนค่ะ stop ก่อนนะคะ